วันนี้ตรงกับวันที่ 29 เป็นวันพระ ผู้ปฏิบัติทั้งหลายที่มาอยู่ในที่นี้ ไม่มีวันใดเป็นวันพิเศษ เพราะว่าเราเป็นผู้กล้าหาญ ออกจากบ้านจากเรือน มาประพฤติมาปฏิบัติ ก็เลยไม่มีวันใดวันหนึ่งที่เป็นวันพิเศษ วันพิเศษที่สุดก็คือวันที่เราได้ออกจากบ้านจากเรือน มีโอกาสได้มาฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง มาฝึกมาดูมาจิตใจขัดเกลาอบรม จิตของตัวเอง ถ้าจิตไม่ฝึกมันก็เป็นจิตที่ไม่มีประโยชน์อยู่ตลอดเวลา จักรวาลที่ว่ายิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไม่เท่าการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าวันนี้จะเป็นวันอะไรก็ตาม มันจะเป็นวันพระหรือวันพิเศษอะไรก็ตาม แต่เราใช้ชีวิตอยู่กับ ธรรมชาติปกติ ธรรมดา เหมือนอย่างเคยเป็นทุกๆวัน ในศาสนานี้ไม่มีวันใดพิเศษที่สุด ถ้าเรามองว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ แล้วพรุ่งนี้มันจะไม่สำคัญ มองหาวันสำคัญที่สุด ไม่มี ความจริงแล้ว 1 ปีมันมี 365 วันสำคัญทั้งหมด สำหรับนักปฏิบัติ นักฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง การทำความดีต่อตัวเองมันไม่มีวันหยุด ไม่มีวันพิเศษ ไม่ใช่ว่าวันนี้จะทำดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเราจะลดความดีของเราลงไหม เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่างดูที่จิตของเรา เราฝึกจิตกายมันจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติ ขอให้จิตใจของเรามันขยับเขยื้อนขึ้นไป ขอให้จิตของเรามันเป็นจิตที่บริสุทธิ์ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะเป็นอย่างไรก็ตาม ใครจะมองเราอย่างไรก็ต้องไม่ต้องสนใจ ขอแต่จิตของเรามันเปลี่ยนไป คนที่จะรู้ก็คืออาจารย์นี่นะ ได้คลุกคลีได้สังเกต สภาพจิตใจของคน ของลูกศิษย์ เพราะฉะนั้น ในเวลาที่เรามีกำลังกาย มีกำลังใจ มันฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เรา หยุดเป็นทาสของกิเลส ไม่ใช่สอนให้เราสะสมกิเลส การสะสมกิเลสก็คือกลุ่มของกามคุณทั้งหลายนี่แหละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันมากระทบก็ร่วมมือ มองโลกเป็นสิ่งที่สวยงาม ถ้าเรามองโลกเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย เราจะเห็นทุกข์และเห็นโทษ ได้อย่างลึกซึ้ง ถ้าใครยังมองโลกนี้เป็นสิ่งที่สวยงาม เราจะไม่สามารถปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ได้อย่างลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม วันนี้มันจะเป็นวันพระหรือวันอะไรก็ตาม เราจะทำความดีต่อตนเองเริ่มต้นใหม่ทุกๆวัน ไม่ใช่ว่าเราจะทำความดีเฉพาะวันพระวันเดียว ความดีเรายิ่งทำประตูนรกมันก็บีบแคบลงมา เพื่อฝึกฝนขัดเกลาของตัวเอง ถ้าใครอยากจะฟังธรรมช่วง4 โมงเย็นอาตมาบรรยายธรรมทุกวัน วันนี้มี2 คนอาตมาก็บรรยายครึ่งชั่วโมง ทำความเข้าใจ 4 โมงเย็น บ่าย เพราะว่าอาตมาขึ้นมานั่งก็บ่าย 3บางทีก็4 โมง บรรยาย ก็เลิก5 โมงแล้วก็กลับเดินจงกรม แต่ถ้าใครอยากปฏิบัติที่กุฏิก็ได้ ขอให้เรามีโอกาสฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง ถ้าเราไม่ขัดเกลาจิตใจของตัวเอง ไม่รู้ว่าใครจะมาขัดใจให้เรา ไม่รู้ว่าใครจะมาฝึกให้เรา เราต้องฝึกตัวเอง ทำความดีเพื่อตัวเอง เรามีลมหายใจที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทิ้งเอาไว้ให้ สานต่อมัน ทำความเข้าใจ เราจะพูดทุกวัน กลัวว่าเราจะลืมกำหนดลมหายใจ ถ้าเราไม่กำหนดลมหายใจกิเลสมันจะเอาจิตของเราไปทันที มันจะดึงไป ชักชวนเราไป เมื่อมันไม่พอใจ มันอยากทำให้เราเจ็บ มันก็เจ็บและขา ถ้ามันคิดว่ามันไม่มีความสุข มันก็หาสิ่งมาดึงดูดจิตของเราให้เราฟุ้งซ่าน ตามสัญญา เพราะฉะนั้นแหละ ถ้าเราไม่ฝึกจิตของตัวเอง อยู่สม่ำเสมอ เราไม่สามารถที่จะบีบประตูนรกให้มันแคบลงได้ เพราะว่านรกมันไม่มีวันหยุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่เราได้มาร่วมกันอยู่แบบนี้ มันไม่ใช่โอกาสที่ดี แต่มันเป็นสิ่งที่ดีมาก บางครั้งบางทีไม่ได้มีความกล้าหาญแบบนี้หรอก รอแต่งานปฏิบัติธรรมอย่างเดียว ที่เรามานั่งอยู่นี่มันไม่ใช่งานปฏิบัติธรรมนะนี่มันเป็นงานทำความดีต่อตนเอง สถานที่หลายๆที่มันปรากฏขึ้นมา เราก็ไม่ไป สถานที่มันดีกว่านี้เราก็ไม่ไป แต่เราเลือกมา เพราะเราตัดสินใจด้วยความกล้าหาญ เขาเรียกว่าวิริยะสังวรในความกล้าหาญ ถ้าเรามีความตั้งใจแล้วเก็บเกี่ยวออกไปเยอะๆได้ทั้งปริยัติได้ทั้งปฏิบัติ สามารถ แนะนำเบื้องต้นให้แก่คนอื่นได้ ช่วงแรกๆมาใหม่ๆอาตมาก็จะพูดแต่เรื่องการหายใจนี่แหละ ช่วงหลังๆมา จะเป็นการบรรยาย ให้นั่งฟังเลยทีนี้เป็นขบวนการที่จะอธิบายไปเรื่อยๆจนหมดเดือนนู่นแหละ เดือนหน้าก็จะมีการปฏิบัติธรรม กลุ่มที่มาที่หลังเราจะได้เรียนรู้ที่หลังเราและก็เรียนรู้แบบย่อนะทีนี้7 วันยังไงก็ไม่พอ เรามีโอกาสได้นั่งด้วยได้ฟังด้วยมีโอกาสเรียนรู้แก้ไขปัญหาต่างๆอุปสรรคในการปฏิบัติถ้าเราแก้ทุกวัน นั่นแหละประสบการณ์ที่เราจะไปสอนผู้อื่น ทุกคนมันต้องผ่านจุดแต่ละจุดเหมือนกัน ไม่มีแตกต่าง อารมณ์ของคนเรามันจะแตกต่างกันตอนนู้น วิปัสสนาญาณ ปฏิบัติตามบารมีล้วนๆนะวิปัสสนาญาณ บารมีของเรามันจะรู้ว่ามันแก่มันอ่อนก็ตอนที่เราปฏิบัติ ภังคญาณพิจารณาความดับ ตั้งแต่อุทยพยญาณ ภังคญาณ นู่นจนถึงมรรคเราจะวัดบารมีกันตรงนู้นแต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นทุกคนเหมือนกันหมด ในโลกใบนี้ ถ้าเดินทางสายนี้นะ ถ้าสายอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเดินทางสายกลางต้องไปทีละขั้นตอน ปฏิบัติจนกว่าจะเห็นนู่นทุกขสัจจะสมุทัยสัจจะ เพราะฉะนั้นการหายใจของเรา คือการกำหนด พูดทุกๆวันถ้าเราไม่กำหนดลมหายใจเราจะไม่เห็นลมหายใจของตัวเอง เราจะไปนั่งดูเฉยๆมันก็จะตึง ถ้าเรารู้จักว่าเราจะกำหนดให้มันรู้สึกว่ามันกระทบนั่นแหละคืออานาปานสตินั่นนะ หายใจแบบเจตนาให้มันรู้แล้วเข้าแล้วไม่ต้องใส่ใจรายละเอียดของลม ไม่ต้องใส่ใจว่าโอ้ยหายใจเข้าทำไมมันเย็นจังเลยเนาะหายใจออกทำไมมันร้อนจัง อันนี้ไม่ใช่อานาปานสติแล้วมันเป็นรายละเอียด สิ่งที่จะทำมันง่ายมาก แค่รู้สึกว่าลมมันกระทบอยู่ตลอดเวลานั่นนะสมาธิเกิดขึ้น 1,000,000% อะไรมาดึงดูดจิตของเรา นั่นเป็นกิเลสทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความสุขสงบเราก็พูดกันแล้ว เมื่อจิตสงบ ลมจะเป็นธรรมชาติ เมื่อลมมันยังไม่เป็นธรรมชาติการหายใจมันยังรู้สึกแน่นหน้าอกจุกท้องแสบจมูก เพราะว่าลมมันยังไม่เป็นธรรมชาติ เรากำลังพยายามมากเกินไป พยายามหลายเกินไปตั้งใจหลายเกินไป เกิดความตึงเครียดขึ้นมา ลักษณะของธาตุดินปรากฏขึ้นมามันจะหนักไปเบิดทั้งแข็งทั้งหนักทั้งปวดไปเบิด ตามร่างกายหมดมีความสุข พอเราไปเพ่งกาย มันจะเป็นกายานุปัสสนาไปเลยมันจะเป็นการรู้กายไปทันที ผู้ใดก็ตามที่ปฏิบัติอานาปานสติเจ็บร่างกายแสดงว่าจิตเฮาไปอยู่น้ำกาย จิตเฮาไปรู้กายหลายกว่า จิตเฮาไปรู้จุดกระทบลมหลายกว่า ความจริงอานาปานสติคือลมมันมากระทบเข้าออกนั่นแหละสมาธิเฮ็ดอยู่แค่นั้นก็พอ เพื่อที่จะให้จิตของเฮารู้อยู่ตลอดเวลาเข้าออกเข้าออกเฮาต้องกำหนดเป็นขบวนการ กำหนดแบบเป็นธรรมชาติ อย่าไปตามลงไป อย่าไปปล่อยออกมาให้มันยาว มันสิสั้นมันสิยาวก็ขอให้มันเป็นลมแห่งปัจจุบันขณะ มันสิเป็นธรรมชาติ พูนจิตมันตั้งมั่นเป็นสมาธิกำหนดลมหยาบได้ลมละเอียดลมเบาได้จิตเบาตาม แสงมันจะปรากฏขึ้นมาแล้ว มันสิบ่ปรากฏได้จังได๋ของจิตเฮามันสว่างเลยเด้ จิตมันมีความละเอียดตามลมจิตมันเบาตามลม ความสว่างเริ่มปรากฏขึ้นมามันจ้าขึ้นมาเลย จักว่ามาแต่ไสแล่นเข้ามาส้นหอดหน้าเอิกก็มีแล่นเข้ามาต่ำหอดตาผู้แสง บ่ต้องสนใจมันกำหนดลมต่อไป จิตที่เฮารู้สึกลมเข้าลมออกอยู่หม่องเดียวเดี๋ยวมันก็สิแล่นมาหาเฮาเองดอกแสงนะ บ่ต้องไปดึงมันมาบ่ต้องไปลากมันมาดอก จิตมันใสสะอาดอยู่กับการหายใจเข้าหายใจออกทำไมนิมิตมันจะไม่ปรากฏพระพุทธเจ้าก็ยังบอกไว้ ภิกษุผู้มีสติปัญญาไม่พึงแสวงหาลมอัสสะปัสสะที่อื่นนะ นอกจากจุดกระทบ ลม ถ้าจิตรู้สึกแค่ลมเข้าลมออกไม่ช้านิมิตก็ปรากฏนะพระพุทธเจ้าบอกในคัมภีร์วิสุทธิมรรคโอ้งามขนาดคำ มันก็แม่นตัวเพิ่นเป็นผู้มีปัญญา เพิ่นเว้าออกมามันง่ายเด้ แต่เฮาเข้าใจตามเพิ่นเฮาก็สิเห็นคือเพิ่นคือกัน ถ้าเฮาบ่ทำความเข้าใจว่าคืออีหยังจิตอีหยังสิไปอยู่หม้องนั้น แสงอีหยังมันสิมาอยู่หม้องนี้ มันเป็นไปได้อยู่บ่ จิตเฮาเฮ็ดให้มันสว่างอยู่หม้องนั้นแหละมันเบามันละเอียดจิตมันก็ละเอียดนะสุดท้ายแสงมันจ้าขึ้นนะ แห่งกำหนดลมปานใดแห่งแสงจ้าขึ้นกว่าเก่า แสงจะมั่นคงก็อยู่ที่การกำหนดลมหายใจนี่แหละ ไม่ใช่เราจะไปกำหนดแสงให้มันสว่างขึ้นเลยไม่ได้ ยิ่งเห็นแสงยิ่งต้องกำหนดลมเพื่อที่จะให้แสงมันมาอยู่กับลมเข้าลมออก เมื่อจิตมันตั้งมั่นมากๆแสงปรากฏนานขึ้นนานขึ้น แสงที่ปรากฏนานขึ้นนานขึ้นมันจะนิ่งนะทีนี้มันไม่หายแล้ว พอจิตของเรารู้สึกลม เราจะเข้าใจว่า ลมหายใจทำให้แสงปรากฏ นั่งไปนั่งมาหยุดกำหนดลมแสงหายไปก็กำหนดต่อ เหมือนกับเติมลมมันขึ้นมา นี่คือขบวนการของอานาปานสติ สุดท้ายมันก็จะวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาอยู่ที่ปลายจมูก เมื่อมันมารวมอยู่ที่ปลายจมูกหายใจเข้าหายใจออกก็เป็นแสงนะทีนี้มันไม่ใช่สิ่งที่อลังการนั่นนะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มันไม่ใช่อภินิหารนั่นนะ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วทำไมมันจะไม่ปรากฏขึ้นมาสมาธิ ถ้าเรามัวแต่อยู่กับจุดจุดเดิมอยู่กับความสุขสงบเราจะเห็นหรือสมาธิแบบนี้ เราจะปฏิบัติด้วยตนเองมันจะมาเข้ามาหาเราได้ไหม พอถึงจุดจุดนี้คนที่มีความสามารถสอนเราเขาก็จะสอน ให้เรากำหนดอย่างไรแสงจะมั่นคงจะให้จิตของเราอยู่แบบใดให้แสงตั้งมั่น เมื่อแสงมันมาปรากฏอยู่ที่ปลายจมูกนานๆ จึง30 นาที ในเวลานั้นหายใจเข้าก็เป็นแสงหายใจออกก็เป็นแสงนะทีนี้นะ ยิ่งจะตกใจมากกว่าเดิมอีกแต่บุคคลที่มาจุดนี้เขาไม่ตกใจแล้ว จิตเริ่มตั้งมั่น หายใจออกเป็นคลื่นน้ำทะเลหายใจออกเป็นควันบุหรี่ หายใจออกเป็นเมฆ หายใจเข้าเป็นคลื่นน้ำ เป็นไปได้ทุกอย่าง เมื่อแสงมันมั่นคงอยู่ที่ปลายจมูกเราจะรู้สึกเลยว่า แสงมันเกิดจากลมหายใจนี่เอง สุดท้ายแสงกับลมมันเป็นอันเดียวกันนะทีนี้นะ หายใจเข้าหายใจออกรู้ชัดเลยว่าเป็นแสงทีนี้ แสงมั่นคงอยู่ที่ปลายจมูกนานเกิน30นาที ในเวลานั้นผู้ เป็นอาจารย์เขาก็จะสอนต่อไป สอนให้เรากำหนดแสงแทนลมนะทีนี้ เปลี่ยนจิตจากที่รู้สึกลมไปรู้สึกแสง ไปกำหนดแสงแทนลม เมื่อเรากำหนดลมไม่ถึง5นาทีแสงมันก็จะสว่างแล้วเมื่อเราทำให้ลมกับแสงมันรวมกัน แม้แต่หลับตาลงไปไม่ถึงนาทีก็เห็นแล้วหายใจ 2-3 ฟอดก็เห็นแล้วแสงอยู่ปลายจมูกจ้า ไปนั่งตอนไหนก็เห็นเมื่อแสงมันรวมกับลมแล้วไม่ต้องตกใจเลย ในเวลานั้นเราก็ต้องกำหนดแสงแทนลม ความจริงลมกับแสงมันก็เป็นอันเดียวกันเพียงแค่เราอยากจะให้ลูกศิษย์ของเราต้องเปิดประตูจิตออกมา ทำให้ลูกศิษย์ของเรารู้ว่า อารมณ์ของฌานมันไม่ใช่ลม แต่อารมณ์ของอัปปนาฌานก็คือแสงหรือนิมิตนั่นเอง เราจะกำหนดลมให้แสงปรากฏขึ้นมาเราก็เปลี่ยนจิตไปรู้แสง แต่ความจริงเรายังหายใจอยู่แล้วแต่เราต้องไปรู้แสง แทนลม เมื่อจิตของเรารู้แสงมันก็จะอยู่ที่เดิมนั่นแหละมันจะเริ่มเป็นเอกคตาเหมือนเดิม ถ้าแสงมันเริ่มหลีลงไปให้เราเอาจิตคืนมากำหนดลมต่อไป เพื่อเติมลมเติมแสงให้มันสว่างขึ้นมาอีกทีนึง เมื่อมันสว่างเราก็ไปรู้แสงต่อ สุดท้ายมันจะคุ้นเคยกับแสงนะเพราะว่าแสงกับลมมันก็เป็นอันเดียวกันตอนนี้เรายังไม่ได้ทราบอย่างลึกซึ้ง จนกว่าจะประสบกับตัวเองเราจึงจะเข้าใจว่าโอ้กำหนดแสงแบบนี้นี่เอง กำหนดที่เดิมเปลี่ยนแค่จิตแต่ไม่เปลี่ยนจุดกำหนด เปลี่ยนแค่จิตจากที่เคยรู้ลมไปรู้แสงแทนลม กำหนดแสงไปเรื่อยๆจนถึง2ชั่วโมง3ชั่วโมงสบาย ในเวลานั้นคนสอนเขาก็จะสอนให้เราพิจารณาที่ภวังค์นะบัด แสงที่เราปรากฏอยู่ที่ปลายจมูกมันอยู่ที่ไหนเนาะ ถ้าเราเคยได้ยินว่าหนึ่งอารมณ์กระทบสองทวาร ตาที่เราเห็นรูปมันมากระทบอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราเนี่ยหูที่เราได้ยินเสียงมันก็มากระทบกับหัวจิตหัวใจ แสงที่เรารู้สึกในสมาธิอยู่ที่ปลายจมูกมันก็มาอยู่ในจิตในใจของเราเหมือนเดิม อยู่ในภวังค์ของเราอยู่ในหน้าอกข้างซ้าย เขาเรียกว่ามโนทวารหรือภวังค์ เมื่อเรากำหนดแสงแล้วเราใส่ใจไปที่ภวังค์ เห็นอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นก็กลับขึ้นมา อยู่ที่แสงเหมือนเดิม แล้วก็น้อมจิตลงไปใหม่จนกว่าจะเห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างในภวังค์นั้น มันเหมือนกันไหมกับอยู่ที่ปลายจมูก ถ้าเราเห็นอยู่ปลายจมูกเป็นแสงเราน้อมจิตไปที่ภวังค์สัก 2-3 วินาทีรีบขึ้นมาไม่เห็นอะไรก็ตาม แล้วค่อยกลับลงไปดูใหม่จนกว่ามันจะเห็น เหมือนกันกับอยู่ปลายจมูกแสดงว่าเราเปิดประตูจิตได้แล้ว ในเวลานั้นเราสามารถพิจารณาองค์ฌานได้สบาย ยกจิตขึ้นสู่ปฏิภาคนิมิตอยู่ที่ปลายจมูกแล้วน้อมไปไว้ที่ภวังค์ เหมือนกับเราเอาองค์ฌานไปเก็บไว้ในภวังค์ วิตกวิตกวิจารวิจารปิติปิติสุขสุขเอกคตา รู้เหมือนกันกับอยู่ที่ปลายจมูกกับภวังค์นั่นแหละเขาเรียกว่าการพิจารณาองค์ฌานตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าหายใจแล้วรู้สึกว่าปิติบอกว่าเข้าฌานสองอันนี้ผิดทั้งหมด ผิดทั้งโลกเลย นี่คือการเปิดประตูจิตเอาองค์ฌานไปไว้ในมโนทวาร เพราะว่ามโนทวารนั่นแหละคือ memory card เอาสติและปัญญาไปทิ้งไว้ในนั้นเอากุศลและอกุศลเอาไปทิ้งไว้อยู่ในนั้น ภวังค์หรือมโนทวาร วิปัสสนาก็คือมโนทวารนี่แหละกำหนดรู้ที่นั่นนะวิปัสสนาญาณ เมื่อเราสามารถกำหนดพิจารณาองค์ฌานจนเข้าใจแล้ว คนสอนเขาก็จะบอกให้เราเข้าฌาน 1 2 3 4 ตามลำดับ เราเข้าเองไม่ได้ ต้องมีคนที่มีความสามารถแนะนำเอาไว้จะอธิบายครั้งต่อไป อันนี้เราก็เริ่มเข้าใจขึ้นมาเป็นลำดับถ้าใครฟังตั้งแต่ต้น พรุ่งนี้ก็จะอธิบายอีกตอน 4 โมงเย็น นั่งเสร็จก็อธิบาย วนไปวนมาเป็นอนุโลมยังไม่ปฏิโลม อธิบายตั้งแต่ต้นก็ย้อนมาถึงจุดเดิมวันนี้เราพูดถึงเรื่องแสงเมื่อวานนี้ถึง ลมละเอียด วันนี้เราพูดถึงแสงมั่นคง กำหนดองค์ฌาน เมื่อสามารถเข้าฌาน 1 2 3 4 แล้วนู่นกระโดดไปพิจารณาธาตุสี่ทำวิปัสสนาก็ได้ สบาย แต่ถ้าสังเกตว่าบุคคลใดยังมีกำลังอยู่ก็จะสอนให้ปฏิบัติสมถะต่อไป จนครบ เพื่อที่จะเอาไปอบรมสั่งสอนคนอื่นได้ ทุกคนมีบารมีมาไม่เหมือนกัน บางคนไม่สามารถทำอานาปานสติได้ เราก็ต้องฝึกทุกกรรมฐาน เพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหาของลูกศิษย์ที่ไม่สามารถกำหนดลมได้ อย่างน้อยๆมีอีก 39 กรรมฐาน มันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่เคยปฏิบัติมาในอดีตชาติ เพื่อที่จะทำให้ลูกศิษย์เจริญสมาธิได้ ตามรอยบาทพระศาสดา เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือ 30 นาทีก็พยายามกำหนดลมหายใจเข้าหายใจ อย่าหยุดกำหนดพยายามกำหนดด้วยความเพียรที่พอดี อย่าใช้ความโลภในการนั่งสมาธิ ถ้าเรามีความโลภมาก เราจะตึงศีรษะ เราจะไม่เห็นลมที่มันเป็นธรรมชาติ เมื่อเรามีความฟุ้งซ่าน พยายามวางอุเบกขาความฟุ้งแล้วกลับมานับลมหายใจออกเข้าออกหนึ่ง นี่คืออาวุธ ถ้ามีเวทนาแค่รู้สึกแล้วกลับมาที่ลมต่อไป ไม่ต้องไปสู้กับมัน หรือไม่ต้องไปรู้มันเวทนา เมื่อมีอะไรเข้ามารบกวนในสมาธิไม่ว่าจะเป็นความสุขความปิติความว่างเปล่า แสงก็ตามไม่ต้องสนใจ แค่กำหนดลมต่อไป อย่าไปร่วมมือกับมัน ถ้าเราไปร่วมมือกับมัน เดี๋ยวมันก็หายแล้วกลับมาลมมันก็หายไปด้วย เพราะฉะนั้นการกำหนดลมหายใจคือเป้าหมายของเราคือกำหนดอยู่ที่เดิม ณ จุดกระทบลม อะไรเข้ามาปัดทิ้งให้หมด นี่คือเป้าหมายของอานาปานสติ มันจะเป็นขบวนการ เอา จนกว่าจะสมควรแก่เวลาเนาะ